สวัสดีครับ
ว้าว
วันนี้จะไปไหนกัน
ไปปิกนิก
ปิกนิกที่ไหนครับ
สวนสาธารณะ
สวนสาธารณะ น้องธีมไปไหนครับ
สวนสาธารณะ
ไปทำอะไรครับ
เหนื่อยแล้วระบายสี
ระบายสีไหนดูอุปกรณ์ที่เตรียมอะไรมั่ง
พอแค่นี้ก็เหนื่อยแล้ว
เหนื่อยแล้วเหรอ เหนื่อยแล้วเหรอ อ่าโอเคมาดูซิมีอะไรบ้าง
ดูสิ
มีสี อันนี้ แก้วไว้ใส่น้ำ
มีแซมเปิดหน่อย
มีสีนะครับมีกระเป๋าไหนดูระบายใส่ใส่อะไร
อย่าเช็ดชู่
มีทิชชู่ อันนี้น้ำ
มีสแตมป์ด้วยนะครับ
มีสแตมป์ด้วยใช่ไหมครับ
มีสี
มีสีด้วยอ๋อนี่สีอะไรสีโปสเตอร์ อ่าน้ำดื่มเอาไว้ กันหิว นี่
และห้ามลืมกระเป๋าเด็ดขาด
โอ้ยอย่าเหยียบกระเป๋า
ห้ามลืมกระเป๋าเด็ดขาด
อันนี้ เฟรมเอาไว้ระบาย
เฟรม
อันนี้ผู้กัน
เอาไว้เลย
แล้วก็
อ่ะอะไรของพี่อะไรของพี่อะไร
ขาดไม่ได้ ของเล่น
ของเล่น
เอาไปเล่นด้วย อ่าแล้วมีอะไรอีกน้องธีมเตรียมอะไรไปอีกลูก
มี มีแพทเทิร์น
มีฟินเทนเอาไปทำอะไรครับ
ทา
ทากันมดเหรอ
ทาเล่นดิน
โอเคแล้วก็มีเสื่อนะครับ โอเคเดี๋ยวเราจะเดินทางกันแล้วเอาพวกเราเก็บของ
เย้
เร็ว
เย้ เย้แป๊บนึงขอรออีกนาที
เย้
ขอให้หกนาที เย้เย้เย้
อ่าแล้วพวกเราเก็บของเตรียมตัวเดินทาง
เร็วเร็ว เจ็ดโมงแล้ว ก็แต่นี่ไม่ได้ใส่อันนี้ไว้นะเพราะมันใส่ไม่ได้ ต้องถือ
โอเคเดี๋ยวมาช่วยเก็บกระเป๋าก่อนนะครับแป๊บนึงครับ
ดำอยู่
อ่ะไม่ต้องเอาปลาผีแบบนั้นเอาปลาดีๆแบบเออ
มันคืออะไรอ่ะ
สีอะสิ ไหนลืมตาสิขอไป ขอตาแล้วดู เอาดูตาสิ เออ มีม่วงเข้าตาเต็มเลยเอ้า
แล้วจะแต่ชิชูจะปิวไหมเนี่ยฮะ
ให้ปิวไปเร็ว เดินทาง
พ่อยังช้าอยู่เลยไหม
ใช่เราต้องเดินทางอีกไกลครับไปเร็วพวกเรา เดิน
สามร้อยเมตรเลย สามร้อยเมตรเลย สามร้อยเมตรเลยทำทำทำ
ไปเดินนำหน้าไปก่อน เดินนำหน้าไปก่อน
ทำทำเลยไป ตรงนี้ ที่ตรงนี้จะทำทำเลย จะทำทำเลย ทำเป็นหัวหน้า โอ้ยพ่อ มีนี่ด้วย
โอเคเดี๋ยวค่อยเก็บไป
ของใครอ่ะ
ของใครก็ไม่รู้น้องธามเดินนำหน้าเลยครับ
ไหนอ่ะ พ่อพ่อบอกทำไมเขาใครเก็บอ่ะ ทำไมพ่อบอกเดี๋ยว
มันไม่ใช่ของเราละสิลูกของพี่หรือเปล่าก็ไม่รู้ไปเร็ว
ใครก็ไม่รู้อ่ะ
ใช่ครับไปเร็ว
ใครปั่นจักรยานตรงนี้
ตอนนี้เราเดินทางมาไกลมากแล้วครับ
ไหน พี่นะ ไม่ใช่ทีมปั่นล่องลอยนี่ อ๋อ
นี่วันนี้เราจะมา ระบายสีกันตรงสวนสาธารณะนะครับใต้ร่มไม้ เอาตรงไหนดี ตรงนี้ไหม ร่มๆตรงนี้เนาะ
เอานี่แหละนี่ตรงนี้ตรงนี้
โอเค อ่าใครจะปูเสื่อ
ทีมเอาพ่อ
ให้พ่อปูเสื่อเหรอ
ใช่
โอเคเดี๋ยวพ่อปูเสื่อก่อน
วางของไว้ก่อน
วางไว้ตรงไหน ไว้ตรงนั้นเหรอเอามารับของตรงนี้หน่อยเร็ว รับของพ่อหน่อย
น้องที่ขับปูเอง
ได้ครับอ่าน้องพี่ปู น้องธามรับของไว้
ตรงไหนดี
เอาตรงนี้
ตรงนี้นะ
ตรงนี้โอเค
พ่อช่วยหน่อย และ
โอเค
พอแล้วตอนไปอีกตอนไปอีก อีกนิดนึงใช่ไหมใช่ใช่ใช่ พ่อพ่อ เอียมจับตรงทางด้วย เอียมจับ
อ่าไปเตรียมของมาเร็ว น้องทีมจะวาดต้นอะไร วาดต้นไม้หรือว่าวาดอะไร
อืมไม่ต้องมีเงาถึงจะวาดเป็น
เหรอ
ใช่
อ่าดูสิเอาของอะไรมาบ้าง
เดี๋ยวเตรียมของ อันนี้เพื่อมาอย่างไร
อ่า
พ่อละน้ำล่ะ
โอเคครับเดี๋ยวพ่อไปตักน้ำให้นะ
โอเค
เดี๋ยวจะถามก่อนน้องธามจะวาดรูปอะไร
รูปเดี๋ยวทำตอนเสร็จเดี๋ยวทำเอาให้ดู
โอเคน้องทีมจะวาดรูปเลยครับ
วาดรูป จิ้มนิดหน่อยก็พอละ
โอเค
จิ้มนิดเดียว ที่ตรงว่า
สุดยอดเลย ไหนบอกเพื่อนๆซิต้องวาดยังไงถึงจะสวย
อืมไม่เปิดสีที่หน่อยได้ไหม
โอ้โหน้องธามวาดภูเขาหรือเปล่า ใช่ไหมลูก
ก็ว่าภูเขาเหมือนกันนะ เห็นไหม แต่ว่าหากจะมีสีดำด้วย รู้ไหมทำยังไงถึงจะเป็นสลับ อืมก็ใช้สี สีฟ้า
<laughs> บีบลงไปเลยเหรอ
แต่ค่อนข้างจะเหมือนกันนะครับ
พ่อไปตักน้ำมาให้หน่อย
แต่จะเหมือนกันนะครับ นี่คือถนนนะครับ ตรงนี้คือภูเขา
ตรงไหนครับชี้ดูหน่อยครับ
ตรงนี้คือภูเขา แล้วตรงนี้คือถนนนะ ตรงนี้คือถนนนะครับคุณผู้ชม
ตรงไหนครับ
นี่ เหมือนสวยเลย ก็เดี๋ยวเติมเติมเติมสีแล้ว อืมสวัสดีค่ะ ปิดได้แล้วเด้ รางรถไฟสายบนแล้วนะ
ฮะ ทำไมวาดเป็นอ่ะ โอ้โหสวยมากเลย
ก็แค่มันคือรางน่ะ
น้องธามวาดอะไรครับ
ทะเล
ทะเลตรงไหนทะเล
ตอนนี้ทำ
อืม
มันคือหาดทราย
เหรอ แล้วนั่นคืออะไรที่มีขีดขีดเงาะเหรอ
ไม่ใช่พระอาทิตย์
พระอาทิตย์ ทำไมน้องธามวาดพระอาทิตย์เป็นอ่ะลูก
ก็ทำดูตรงนู้น
แล้วต้องมีส่วน
ดูตรงนู้นเหรอ
ขาวๆด้วย อู้ สีขาว ตรงนี้คือสีขาวแต่ออกฟ้านะ ดูสิ
สุดยอดเลย
อันนี้ขาว แต่มันเป็นฟ้าฟ้าขาว ดูคุณผู้ชมนะ มาดูใกล้ๆสิ
จะโชว์อะไรครับ ไหนดูสิ
มาดู จุ่มสีเข้าไปดูนะ มันเต้นระบำเลย
แล้วมันจะเป็นยังไงครับ ไหนดู
เห็นยัง
ว้าว ทำไมเป็นอย่างนี้ได้ครับ
ใส่สีอื่นได้ด้วยนะ เดี๋ยวโชว์
โอ้โห ของน้องธามสวยมากครับ
มีอีกนะ มีอีก เฮ้ต้นราน้ำก่อนสิ ดูนี่นะ
มีสีฟ้า
ทีต้นราน้ำก่อนสิ แต่นั้นทำไม่เป็นสีฟ้าอีกแล้วดู ทีมห้ามาผสมกันสิ พ่อดูผสมกันกลายเป็นสีแบบนี้เลยครู
ครับ อาระบายได้เลยครับลูก ต่อไปน้องธามจะวาดรูปอะไร
ต้องใช้สีขาวเออ เฮ้ยมันลบได้ด้วยนะสีขาวคุณผู้ชม
ว้าว ลบได้ยังไงอ่ะ
ดู
สุดยอดเลย
ข้างหลังมีอะไรมาให้ดูนะ
มีอะไรครับ โอ้รูปหัวใจแล้วก็เขียนชื่อตัวเองไว้ด้วยครับ
แล้วก็มีของรถรถถังด้วยนะครับ
รถถังแล้วครับ
แล้วก็มีบ้านสีชมพูขึ้นอีก เอาสีชมพูเหรอ อืมเอาแดงก่อนแล้วกัน ว้าวคืออาแดงผสมกับขาว น้ำเงินกลายเป็นสีนี้ได้ไงไงอ่ะสีม่วง ทำไมปาดไม่ออก เครื่องงานโอเค สีแดง แล้วก็มีตรงนี้ด้วย รู้ไหมมันคืออะไร
ไหน
นี่
น้องธีมจะวาดรูปอะไรอยู่ครับลูก
ต้องการสีชมพู พ่อนี่คือพายุหมุนสีชมพู
อ้าว
โอ้โห
ไม่มี
สุดยอดเลย
เอาเราสีขาวผสมกับสีแดง
สีชมพูต้องเอา ต้องเอาอะไรผสม ฮะ ทำไมน้องธามรู้อ่ะ
ไม่น้องพี่จะทำน้องพี่จะบอกว่าสีขาว ผสมกับแดงจะเป็นสีแบบนี้ ดูสิ โอ้ที่ตั้ง อ่าอยู่ไหน
อ้าว เดี๋ยวเรา คลิปนี้พอแค่นี้ก่อนนะครับ
มา
ติด
ยาน
ติดตามชมอีกคลิปต่อไปนะครับ
ยาน
เดี๋ยวพ่อถ่ายให้อีกนะ โอเคไหม
เออ ดูนี่นะ
ว้าว น้องธามพูดสิ ไหนบอกเพื่อนๆซิว่ารูปอะไรอยู่
นี่คือพายุหมุนนี่คือพระอาทิตย์นี่คือภูเขานี่คือแม่น้ำ
ว้าว สุดยอดเลยไหนน้องธีมดูสิ
นี่คือรางรถไฟ แล้วนี่คือ
คืออะไร
คือ นี่คือประเทศขั้วโลกเหนือ
ฮะ ประเทศขั้วโลกเหนือ
มีรางรถไฟด้วย
ครับ อ่า เดี๋ยวค่อยติดตามคลิปต่อไปนะครับ
บายบายสำหรับคลิปนี้น้องบีมขอลาไปก่อนนะคะบ๊ายบาย
<laughs>
อ้าวน้องบีมละ
น้องธีมทำสิลูก <laughs> โอเค
ต้องเอามาแปะ